สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี มาพบกันกับทางช่องมหาบารมีนำโชค ในวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ คลิปนี้เป็นชุดเลขดับบนชุดที่สอง ดับหลักสิบบน ประจำงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด มีดับหลักสิบบนsheetสี่ ดับหลักสิบบนเทพสะท้อนหนึ่ง ดับหลักสิบสูตร สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ดับผ่าน หกสิบเอ็ด งวด ดับหลักสิบบนสูตร พคสิบสอง ดับสิบบนสูตร พคสาม ดับสิบบนสูตร พคสี่ ดับหลักสิบดอกแก้ว และดับหลักสิบบนสูตร หนึ่งร้อยเก้า ค่ะ คำเตือน วิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เมื่อพร้อมกันแล้ว มารับชมข้อมูลชุดดับหลักสิบบนกันเลยค่ะ เริ่มที่ดับหลักสิบบนsheetสี่ งวดที่แล้วให้ดับหลักสิบเลขหก ผลออก หกเก้าศูนย์ ดับผ่านค่ะ สำหรับงวดนี้ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ดับหลักสิบบนsheetสี่ ให้ดับเลขเจ็ดค่ะ มาต่อกันที่ดับหลักสิบบนเทพสะท้อนหนึ่ง ผลงานงวดที่แล้วให้ดับหลักสิบบนเลขศูนย์ ผลออก หกเก้าศูนย์ ดับผ่านค่ะ สำหรับงวดหนึ่งมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด งวดนี้ ดับหลักสิบเทพสะท้อนหนึ่ง ได้เลขสองค่ะ มาดูต่อดับหลักสิบบนสูตร สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ผลงานงวดที่แล้วให้ดับหลักสิบบนเลขสอง ผลออก หกเก้าศูนย์ ดับผ่านค่ะ สำหรับงวดหนึ่งมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด งวดนี้ ดับหลักสิบให้ดับเลขสอง ตัวเดิมนะคะ มาดูต่อที่ดับหลักสิบบนสูตร พคสิบสอง ผลงานเดินดีค่ะ ดับงวดที่แล้วให้ดับสิบบนเลขเก้า ผลออก หกเก้าศูนย์ ดับผ่านค่ะ สำหรับงวดนี้ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด สูตร พคสิบสอง ให้ดับหลักสิบบนเลขเจ็ดค่ะ มาดูในส่วนของเลขดับหลักสิบบนสูตรพคสาม ผลงานงวดที่แล้วให้ดับหลักสิบบนคือเลขศูนย์ผลออกหกเก้าศูนย์ดับผ่านค่ะ สำหรับงวดนี้หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดสูตรดับหลักสิบบนพคสามให้ดับหลักสิบบนคือเลขเจ็ดค่ะ มาดูต่อ สูตรดับหลักสิบบนพคสี่ สูตรนี้เดินมาคู่กับสูตรพคสาม สถิติที่ผ่านมางวดที่แล้วให้ดับหลักสิบบนเลขศูนย์ผลออกหกเก้าศูนย์ดับผ่านค่ะ สำหรับงวดนี้หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกเจ็ด สูตรดับหลักสิบบนพคสี่ให้ดับหลักสิบบนเลขเจ็ดค่ะ มาดูกันต่อกับสูตรดับหลักสิบบนสูตรดอกแก้วของป้าแมว ยังเดินดีอยู่นะคะ ผลงานงวดที่แล้วให้ดับหลักสิบบนเลขแปดผลออกหกเก้าศูนย์ดับผ่านค่ะ สำหรับงวดนี้ดับหลักสิบดอกแก้วให้ดับหลักสิบบนเลขศูนย์ มาดูสูตรปิดท้ายสำหรับคลิปนี้กันค่ะ เป็นสูตรดับหลักสิบบนสูตรหนึ่งร้อยเก้า ดับผิดหนึ่งงวดคืองวดสิบหกพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดงวดที่แล้วค่ะ ให้ดับเลขเก้าผลออกหกเก้าศูนย์ดับผิดเป็นงวดแรกนะคะ มาตามดูผลงานงวดนี้กันต่อค่ะงวดหนึ่งมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดสูตรหนึ่งร้อยเก้าให้ดับหลักสิบบนเลขสามค่ะ สำหรับช่วงท้ายคลิปนี้แอดมินได้รวบรวมสถิติเลขดับหลักสิบบนในแต่ละงวด มาให้คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี ได้ใช้ประกอบการพิจารณากันนะคะ แอดมินจะสรุปเน้นในส่วนของเลขดับหลักสิบบนที่ดับผ่านตลอดนะคะ มารับชมกันต่อค่ะ สำหรับเลขดับสูตรไหนที่ผิดตั้งแต่สองงวดขึ้นไป ทีมงานตัดทิ้งนะคะ จะไม่นำข้อมูลมานำเสนอค่ะ มาดูข้อมูลสรุปในแต่ละงวดกันค่ะ งวดหนึ่งมิถุนายนสองห้าหกเจ็ด งวดนี้รวมเลขดับหลักสิบบนผ่านตลอดได้แก่เลข เจ็ดศูนย์สอง งวดสิบหกพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ด รวมเลขดับหลักสิบบนผ่านตลอดได้แก่เลข หกศูนย์สองแปด งวดสองพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ด รวมเลขดับหลักสิบบนผ่านตลอดได้แก่เลข สามสี่หก งวดสิบหกเมษายนสองห้าหกเจ็ด รวมเลขดับหลักสิบบนผ่านตลอดได้แก่เลข แปดสามหนึ่งสองหก งวดหนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ดรวมเลขดับหลักสิบบนผ่านตลอดได้แก่เลข หกเจ็ดศูนย์สาม วันสิบหกมีนาคมสองห้าหกเจ็ด รวมเลขดับหลักสิบบนผ่านตลอดได้แก่เลข ห้าแปดศูนย์เจ็ด วันหนึ่งมีนาคมสองห้าหกเจ็ด รวมเลขดับหลักสิบบนผ่านตลอดได้แก่เลข เก้าห้าหกเจ็ด วันสิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด รวมเลขดับหลักสิบบนผ่านตลอดได้แก่เลข ศูนย์สี่ห้าสาม วันหนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด รวมเลขดับหลักสิบบนผ่านตลอดได้แก่เลข เก้าศูนย์สี่เจ็ด วันสิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ด รวมเลขดับหลักสิบบนผ่านตลอดได้แก่เลข ศูนย์สามแปดเก้า แอดมินลงสถิติให้พอสังเกตแค่นี้ก่อนนะคะ สถิติย้อนหลังคุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี ย้อนไปดูในคลิปก่อนๆได้ค่ะ บางสูตรก็จะเป็นสูตรที่นำมาลงช่องไม่กี่งวด ซึ่งทีมงานให้นำมาลงช่องหลังจากติดตามดูสถิติมาก่อนแล้ว เห็นว่าเดินดีจึงนำมาลงช่องให้ได้รับชมกันค่ะ สุดท้ายนี้ก็ต้องบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยความมีสตินะคะ และขอขอบพระคุณเจ้าของสูตรทุกท่านด้วยค่ะ ตลอดถึงคุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องมหาบารมีนำโชคทุกท่านค่ะ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ